สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ถนนเส้นทางมาสามภูนะ ภูชี้ฟ้า ภูชี้ดาว ภูชี้เดือน ดอยผาหม่นและผาตั้งครับ จากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าสาม ตัดตรงลงมาสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งหนึ่งห้าห้า เทิงเวียงแก่นนะครับ แล้วก็ตัดเข้าถนนเส้นนี้คือ
ข้าวโพดสาลี โอ้
ทางหลวงชนบทเชียงราย สี่ศูนย์หนึ่งแปด หรือ
แดดเข้าตาทีไรเนี่ยเหยียบเบรกไว้ก่อน <laughs> มองไม่เห็น
ชรสี่ศูนย์หนึ่งแปดภูหลงถังผ่านดอยพญาพิภักษ์ในตำนานนั่นเองครับ เส้นทางนี้เตือนหลายครั้งนะครับ เส้นทางไปภูชี้ฟ้า ชี้ดาว ชี้เดือน ผาหม่น ผาตั้งที่ใกล้ที่สุดกด จี พี เอส มันจะพามาเส้นนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปดูเส้นทางที่ จี พี เอส หรือ Google Map จะพาทุกท่านไปรวมไปถึงถนนที่ก่อสร้างขึ้นใหม่นะครับ คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งสี่สองหนึ่ง ที่ตัดตรงมากไปจนสุดตอนนี้นะครับ ไปสุดเกือบถึงตัวเมืองเชียงรายเพียง สามสิบ สามสิบ กิโลเมตร คือตัดตรงมาก แต่จริงๆแล้วผมจะแนะนำให้ท่านนะลงไปทางตับเต่าเทิงแล้วค่อยวกมานะครับ
ติดแท็กมาได้ภาษาอะไรกันเรา
เส้นนี้คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์สองศูนย์ แล้วค่อยเลี้ยวเข้า หนึ่งสี่สองหนึ่ง นะ จะทำให้เรียบกว่าหรือวิ่งตรงไปอีกหน่อยนะครับ แล้วค่อยไป หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ แล้วเลี้ยวขวามาสู่ถนน หนึ่งสองสี่หนึ่ง ซึ่งเรียบถนนตัดใหม่นะครับ เข้าสู่บายพาสเข้าสู่จังหวัดเชียงรายตัวจังหวัดนะครับ จริงๆนะ ผมในคนที่วิ่งถนนเส้นนี้หลายครั้งมากๆนะครับ บางคนจะกลัวลง ภูหลงสังมามาฝั่ง ที่จะเข้าภูชี้ฟ้าคือที่เป็นขาลงแต่จริงๆแล้วเนี่ยระยะทางลงดอยสั้นๆเนี่ย ห้าร้อยเมตร ถามว่ามันดิ่งไหมดิ่งแบบสุดๆ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบต่อเนื่องคือชันกว่า ทางขึ้นดอยอ่างขาง แต่ด้วยระยะทางสั้นๆเพียง ห้า กิโลเมตรนะครับ เป็นช่วงระยะเบรกเฟสหรือเบรกไหม้พอดี ท่านก็ผ่านอุปสรรคพอดีพอดีนะครับ ก็เลย
เขามาจนชินแล้วเนาะ
ความเสี่ยงภัยเนี่ย ถามว่ามีมากไหมก็มากนะ แต่ก็แบบ เขาเรียกว่าพ้นปากเหี่ยวปากกาพอดีนะ แต่นะจุดที่อันตรายนะครับ ถ้าฝนตกรถติดเรือต่างๆเนี่ย ท่านกดขึ้นเนี่ยดิ้นลงเขาได้เหมือนกันนะครับ ท่านจะเห็นว่าใน หลายๆมุมที่ถ่ายเห็นพอดีมีรถบรรทุกรถอะไรมีการมาถ่ายของถ่ายอะไรกัน เพราะว่าขึ้นตรงเนี้ยไม่ไหวนะครับ รถตู้ควรหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะขาขึ้นอย่างนี้แหละอันตรายมากๆนะครับ ขาลงนะพอได้นะ นะตามที่ผมบอกแล้วก็ถามว่ามันชันยังไงมันชันดิ่งนะแล้วก็คือแบบมองไม่เห็นอะไรเลยแหละแล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้ขึ้น full time นะครับก็มีปัดเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตแน่ซึ่งจะเป็นผลให้ท่านจะต้องขึ้นเนินแบบพับผ้าคือพับผ้าคือยังไงคือตรงไปก่อนแล้วค่อยหักไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ต้องไม่มีรถสวนไม่เห็นคันหน้าจะสังเกตว่าที่ผมขึ้นมาเนี่ยก็มีรถสวนกลางโค้งมันชอบเป็นเช่นนี้ประจำแล้วหลายๆท่านก็จะไปซัดกันกลางโค้งประจำนะครับ
หมดแล้ว โอ้รถสวนทำแบบนี้สบายสบายเก๋ง
ไม่เห็นอย่าพับผ้าไม่เห็นอย่ากินเลนอ่าประมาณนี้แหละแล้วเส้นแบบนี้ตามที่บอกนะครับให้ยึดเส้นเหลืองเป็นหลักจะสังเกตว่าอ่าหลายๆคันก็จะยึดเส้นเหลืองพอมีรถสวนมาแล้วก็ค่อยชะลอแล้วชิดซ้ายนะครับเพื่อให้สวนกันได้สะดวกเพราะรถ
ไหว
วิ่งผ่านถนนแบบนี้จะเข้าใจกันเพราะว่าถนนไม่มีไหลทางนั่นเองครับ จุดที่อันตรายที่สุดคือมุมนะสำหรับผมนะครับหรือหลายๆคนในกลุ่มในเพื่อนไม่ว่าจะเป็นหมอเป้เองหรือ
เขย่า ควัน
คนเชียงรายด้วยกันเองเคยพูดรวมถึงณนกนะครับ
เผาบ้าน
ที่เป็นพี่โคสามร้อยม้าก็ลงความเห็นเช่นเดียวกันว่าขาขึ้นเนี่ยนะครับมันปั่นขึ้นอะไรขึ้นอาจจะหลุดโค้งหรือแหกได้นะจริงๆมันก็อันตรายทั้งคู่แหละแต่ที่มันหนักคือจาก
เยลลี่เยอะแยะ
หมู่บ้าน พญาพิพักษ์ลงไปขุนตาลเนี่ยครับมันร่วมสิบกิโล
เยลลี่เพียบ มีห่านอีกต่างหาก
ตรงนี้คือเบรกแตกคาดอยได้เลยครับอันตรายแล้วถ้าท่านมาอ่า บ่อยๆหรือเดินทางผ่านจะเห็นว่าธงแดงปักหลายโค้งคำว่ามีธงแดงปักก็คือ
โอ้ยไก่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 
เคยมี อุบัติเหตุถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตนะครับแต่ถ้ามีธงเหลืองเนี่ยก็คือจุดเสี่ยงภัยให้ระมัดระวังนะแต่ถ้ามีธงแดงด้วยแล้วมีตุงหรือมีธงใหม่ๆเนี่ยนะครับแสดงว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เพิ่งเก็บศพไปนะอันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงบนดอยนี้ก็ตัวเยลลี่เยอะเยลลี่ก็คือหมาไทยสุนัขไทยพื้นบ้านนะครับในศัพท์ของ
เยลลี่เยลลี่ซ้ายนะ
Channel หรือของเพจ CHANGOK TOUR ONLINE จะใช้คำว่าเยลลี่นะครับมันง่ายดีเพราะมันน่ารักบ้านๆดีนะช่วงที่ผ่านมาผมก็ซัดไปตัวหนึ่งคือวิ่งผ่านอยู่ดีเขาก็วิ่งออกมาข้างทางก็ปึ้งไปนะ ก็กันชนเป็นรอยอ่าเล็กน้อยนะครับอันนี้เราไม่ได้เจตนาเนาะเราวิ่งอยู่ในทางหลักนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นก็ระมัดระวังเขานิดนึงนะ ดูด้วยว่าจังหวะไหนควรที่จะบีบแตรจังหวะไหนที่จะระมัดระวังชะลอรถหรือถ้าเราวิ่งกันปกติก็ต้องไปกันปกตินะครับอย่าไปตกใจหรือหักเลี้ยวหักโค้งจะเกิดอันตรายถึงขั้น เสียชีวิตหรือบาดเจ็บหรือส่งผลเสียหายต่อผู้อื่นได้จุดที่อันตรายจริงๆคือจุดนี้ครับจุดที่จะลงอำเภอขุนทาขุนตาล จุดที่จะมาจรด ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์ก็คือจากตัวเมืองเชียงราย ตัวอำเภอเทิงแล้วก็ วิ่งตรงขึ้นเชียงของนะครับ เส้นนี้จะไปตัด หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นั่นแหละช่วงเทิงเชียงของนะ จะลงดิ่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 งเลยนะครับ แล้วมีช่วงจังหวะที่ลงตรงตรง ก็เป็นกิโลสองกิโลจังหวะนี้ถ้าคนใช้ Engine Brake หรือใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรกไม่เป็นเนี่ย เบรกจะหอมกลุ่นมาสักระยะแล้ว แล้วก็จะมาเจอโค้งหนักๆประมาณห้าโค้งนะครับ โค้งไม่ใช่โค้งแบบว่า ธรรมดานะ เป็นโค้งมันไม่ใช่โค้งที่เขาเรียกว่าพักเบรกได้แบบภูทับเบิกอ่ะ มันเป็นโค้งที่จะต้องใช้เบรกนะครับ ดังนั้นแล้ว Engine Brake สำคัญมาก แล้วก็การใช้เบรก ช่วยสลับกันกับ Engine Brake เนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ เบรกก็คือกดไปเลยนะครับ กดไปจนได้ความเร็วที่ต้องการนะ แล้วลงเกียร์ต่ำประคองปุ๊บ แล้วก็ปล่อยเบรกไปนะครับ แล้วก็ให้เกียร์ต่ำประคองเพื่อรอบสูงขึ้นปั๊บก็ปรับมาเป็นเบรกเพื่อให้รอบเครื่องได้ตกลงใช้สลับกันไปแบบนี้ครับ ส่วนเกียร์ไหนอะไรไงจะไม่ขอพูดนะ เพราะว่า เหตุปัจจัยหลายๆอย่างในการเดินทางเนี่ย มันจะไม่ซ้ำกันนะครับ บอกว่าใช้เกียร์หนึ่งบ้างเกียร์สองบ้างอะไรบ้างให้ท่านใช้วิจารณญาณนะครับ นี่ช่วงนี้มีป้ายเตือนมีอะไรเตือนลงดิ่งจริงๆครับ แล้วโค้งไม่ใช่โค้งจังหวะชิลพักเบรกหรือขับสนุกแบบภูทับเบิกนะครับอันนี้คือลงดิ่งแล้วก็หักแบบดิ่ง ไม่ใช่จังหวะพักเบรกคือเป็นจังหวะทั้งเข้าโค้งด้วย และเป็นจังหวะที่จะต้องใช้เบรกด้วย จะสังเกตว่า ด้านล่างนะคือเป็นเขตอำเภอขุนตาลนะครับ เรายังอยู่ที่ความสูงนะที่มี ต้นสนสองใบสามใบก็คือเป็นกิโลเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ เกินเก้าร้อยเมตรขึ้นแน่นอนครับ ลงต่อเนื่องนะครับ ป้ายเตือนเส้นนี้จะสังเกตว่าป้ายขาลงตรงนี้จะเยอะกว่าลงไปฝั่งภูชี้ฟ้าชี้เดือนชี้ดาวด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันพีคเดียวหนักจริงๆอ่ะสี่กิโลนิดๆนะครับ มันก็ผ่านไปเลยนะ แต่จุดนี้คือมันยาวมาก พอสุดปุ๊บมันก็เรียบประมาณหนึ่งกิโลเมตร แล้วเข้าทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์เส้นเทิงเชียงของเลยนะครับ คือมันสุดจริงๆ ถ้าท่านสังเกตว่ามันจะไม่มีจังหวะได้พักเบรกเลย แล้วไม่ใช่จังหวะโค้งกว้างๆ ชิลๆ สบายๆ สไตล์เก๋งแบบทับเบิกนะครับ คืออันนี้คือชันแล้วพีค อารมณ์ดอยอ่างขางเลยนะครับ แล้วก็ยาวมันเลยเป็นจุดที่ผมเตือนมากๆคือจริงๆแล้วคือฝั่งขาเข้า
สุดๆอ่ะ <laughs>
ตัวอำเภอขุนตาล และก็ที่ยาวๆมุ่งหน้าไปสู่อำเภอเวียงชัย และตัวอำเภอเมืองเชียงรายนะ คือจุดแบบเด็ดๆจริงๆ
ยังไม่หมดนะ
เหมือนจะหมดเหมือนจะหมดแต่ก็ยังไม่หมดโค้งอย่าชะล่าใจนะครับ ลงมาถึงคอนกรีตเมืองต่างก็ยังมีอีกหลายช็อตประมาณ ห้าหก ช็อตต่อเนื่องช็อตหนึ่งนี่ก็เยอะมากนะ จนไปถึงทางตรงมองไปเห็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์เมื่อไหร่นั่นแหละโอเคละนะครับ
เออ ไม่ได้เบรกอย่างนี้มานานแล้ว
ก็ระวัง รถ
บรรยากาศอาร์ที
ทางการเกษตรหรือ
ไม่เหมือนเดิมเลยเนี่ย
สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆโผล่มาด้วยข้างทางนะเพราะโซนข้างๆนี้เป็นโซนที่ทำเกษตร
<laughs> ทำท่าจะหลุดท่าเดียวเลย
โซนนี้เป็นเขตอำเภอเทิงครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเป็นอำเภอเทิงไปอีกประมาณสิบกิโลเมตรนะครับถ้าท่านลงมาจาก ภูชี้ฟ้าผ่านตัวเมืองเทิงสามารถมาเส้นนี้แล้วเลี้ยวซ้ายไปกับเราได้นะครับเป็นทางตัดใหม่ซึ่งตรงมากๆผมแนะนำให้มาเส้นนี้เพราะท่านไม่ต้องไปโค้งเชียงเคียนนะครับก่อนที่จะเข้าไปเขตห้วยสักก่อนที่จะเข้าไปตัวเมืองเชียงรายท่านมาตรงนี้เลยนะถึงอำเภอ
ระยะเบรกมันเยอะมัน
เทิงเสร็จปั๊บนะจาก หนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะครับมันจะเป็นเส้นเทิงออกเชียงคำนั่นแหละท่านมาเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้นะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์ช่วง
ปกติแตะเบรกเบาๆมันก็อยู่แล้วไงรอบนี้ อาร์ ที ต้องกดลงอีกนิด
เทิง นี่ครับทางทิศหน้ามุ่งที่จะไปเชียงของนะ ท่านก็ผ่านตรงนี้ได้แล้วค่อยมาเลี้ยวซ้ายไปกับเราไปทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสี่สองหนึ่งเส้นนี้เป็นถนนตัดใหม่นะครับ
อ่า
จะเหมาะวิ่งมาสักพักหนึ่งก็จะเจอป้ายขึ้นภูชี้ฟ้านี่แหละตัวดีเลย
ลองใช้เอเต้น็อตสี่ธรรมดาเนี่ย
จี พี เอส จะ ลากท่านไปจัดการเลยถ้ามีความชำนาญไม่พอนะครับประมาณนั้นเอาง่ายๆเส้นนี้มันตัดตรงแล้วใกล้มากๆในการเดินทางไปเที่ยวสามภูนะแล้วก็ผาตั้ง ผาหม่นอะไรทั้งหลายนะครับพูดง่ายๆถ้าท่านมาเส้นนี้ท่านยูเทิร์นปุ๊บก็ร้อย สองร้อยเมตรท่านก็เลี้ยวซ้ายขึ้นภูหลงถังกันเลยทีเดียวนะตรงมากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะมีการรีวิวถนนเส้นนี้ให้ทุกท่านได้เห็นด้วยเป็นถนนตัดใหม่นะครับซึ่งเส้นนี้ยังไม่ทะลุนะครับทางปลายทางต้นสายทางฝั่งตัวอำเภอ
รอยรถอยู่เลย ถนนเส้นใหม่
เวียงชัยยังสร้างไม่เสร็จนะครับอาจจะติดขัดในเรื่องส่วนของสะพานที่จะต้องใช้ระยะเวลาเพราะอาจจะต้องข้ามสะพานแม่น้ำกกหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับเลยยังไม่เสร็จแต่โซนเนี้ยนะตั้งแต่ ขุนตาลไปจนถึงพญาเมงรายเนี่ยเสร็จหมดแล้วนะครับถนนมันตรงตรงตรงจริงๆครับแล้ววิ่งสะดวก สะดวกสบายมากถนนดีนะครับเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสี่สองหนึ่งวิวก็เวิ้งว้างอันไกลโพ้นแล้วก็ไฟแดงก็จะมีน้อยนะครับวิ่งมาสักพักหนึ่งประมาณ สามสี่ กิโลก็จะเจอไฟกระพริบซึ่งเป็นถนนไม่มีชื่อนะครับ วิ่งตรงไปสักระยะนะก็จะเจอทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่นะครับถ้าซ้ายท่านก็จะไปเจอทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์นั่นเองนะถ้าท่านไม่ได้เลี้ยวตรงตัวอำเภอเทิงท่านก็มาเลี้ยวเส้นนี้ได้นะครับก็จะมาจรดถนนเส้นหนึ่งสี่สองหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะครับเส้นนี้เลี้ยวซ้ายก็จะออกหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะเลี้ยวขวาก็จะไปออกไปเชียงของไปหนึ่งศูนย์สองศูนย์เช่นเดียวกันนะแต่เป็นช่วงเทิงไปเชียงของแต่ท่านเลี้ยวซ้ายเนี่ยท่านจะเจอช่วง
ตรงดีนะ
อำเภอเมืองนะครับมาเทิงนะก็อยู่ที่ว่าท่านจะไปโซนไหน ของ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับ ซึ่งยังไม่เป็นสีเลนตลอดสายจะเป็นสีเลนตลอดสายก็คือเป็นช่วงจากอำเภอเทิงไปเชียงของนั่นเองครับ วิ่งตรงมาสักพักไม่ไกลนะ ก็จะมาเจอทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าสองที่เป็นเส้นเดิมนะครับเดิมทีถ้าเรามาเส้นนี้ถนนตรงนี้จะปิดอยู่ยังสร้างไม่เสร็จเราจะต้องเลี้ยวขวาไปตลาดน้ำ
แยกเดิมนะครับหนึ่งหนึ่งห้าสอง ที่ไป พญาเมงรายเนาะแล้วก็ไปออกหนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะอยู่ตรงเนี้ยตลาดน้ำ
ร่องเบี้ยผ่าน
ห้องเบี้ย
อำเภอพญาเมงรายแล้วเข้าเทิงนะครับค่อยเลี้ยวซ้ายมาฝั่งขุนตาลถ้าจะขึ้น
ซ้ายมือแต่เราไม่ได้ไป เพราะว่าหนึ่งห้าสองมันเดิม
ภูหลงถัง หรือถ้าเลี้ยวขวาไปสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณ สี่ห้า โลก็แล้วก็ ขึ้นภูชี้ฟ้าทางด้านตำบลตับเต่านะครับ ผ่านบ้านลาดภักดี แล้วขึ้นไปบ้านล่มฟ้าไทยนะ ซึ่งเป็นจุดภูชี้ฟ้านั่นเองครับ เราวิ่งตรงมาเรื่อยๆมาเข้าเขตของอำเภอ เวียงชัยนะครับ ตรงนี้เสียดายยังสร้างไม่เสร็จนะ ถ้ามีเสร็จหรือมีโอกาสจะได้รีวิวให้ทุกท่านได้ชมอีกที เราก็จะเลี้ยวออกเส้นเก่านะครับ ประมาณนั้น ซึ่ง เส้นเก่าก็จะเป็นสวนเลนอยู่นะครับ วิ่งสักแป๊บหนึ่งสุดเส้นนี้อีก สามสิบ กิโลเมตรใช้เวลาแป๊บเดียวก็เข้าตัวเมืองเชียงรายแล้วนะ
เข้าตัวเมืองนี่สามสิบโลนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
เราสามารถที่จะเลี้ยวตรงเข้าไปจรด หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับ ไปโผล่แยกแม่กรหรือไปเจอ ชรห้าศูนย์สองสาม ซึ่งเป็นวงแหวนทางด้านทิศตะวันออกของเชียงรายได้นะครับ
มีสะพานข้ามแม่น้ำกก ลอดหรือเปล่าทำไมมันห่าง
โอ้เส้นนี้ถ้าตรงไปจนสุดนะ เข้าเวียงชัยเข้าบายพาสเนี่ยจะทำเวลา ได้เร็วมากๆนะ แต่ตอนนี้คือปิดอยู่ เราจำเป็นจะต้องเบี่ยงออกซ้ายแล้วเข้าถนนเส้นเดิม เข้าไปผ่าตัว
เดี๋ยวมีรถลงไปเดี๋ยวมีรถลงไป
อำเภอ เวียงชัยนะครับ อำเภอเวียงชัยก็เป็นอำเภอ
<laughs> ไปทัน
ใกล้ๆติดกับอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ น่าจะได้ไอเดียกับถนนเส้นที่ จี พี เอส ชอบลาก
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาเสี่ยงครับผม
โอเคแล้ว
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย